แต่ว่า ต้องลงหม้อรวมนะนาย นายสนใจป่ะ
สนดิ ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สองครับนาย ไหวป่ะ
สอง
เอางี้ดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวผมให้นายเนี่ย ไปดูของก่อนดีไหมครับ
เอาไปดูของก่อน
งั้นตามผมมาเลยครับไป ขอโทษนะครับนาย นายพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
งั้นก็เชิญครับ
โอ้ สวย <laughs> ดีมากเลย
นายชอบไหมครับ
ชอบ
งั้นก็จัดเลยไหมฮะ
<laughs> เอาเลยผมเอา